สวัสดีครับเจอกันแล้วครับ นี่ก็ อยู่หน้างานกบินเหมือนเดิมครับ เมื่อเช้า วิ่งงานประมาณ เจ็ดโมงครึ่งพากันเริ่มวิ่งงานนะครับ วิ่งได้คนละสองเที่ยว แล้วก็จอดเติมน้ำมัน แล้วเขามาสั่งบอกว่า หยุดวิ่งก่อน ที่เทเต็ม ก็เลยพากันล้างรถ จอดล้างรถเลยครับนี่ โอ้หน้างานแบบนี้สบายแท้ นี่ก็เกือบเที่ยงเอ้ยเกือบห้าโมงแล้วนี่เกือบจะได้พักเที่ยงแล้ว นี่ล้างรถก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวสบาย วิ่งคนละสองเที่ยวแล้วก็ เติมน้ำมันเต็มถังครับนี่ เต็มเปี้ย แล้วก็พากันจอดล้างรถครับ เออ อะไรจากขนาดนี้ อย่างนี้นะครับงานรายเดือน เดี๋ยวดูเจ้าฟ้าใสครับเจ้าแมว แมวอยู่ไหนวะ เจ้าฟ้าใสก็ ไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ครับจอดอยู่ สามวันแล้วครับแต่ก็ยังได้เงินเดือนเหมือนเดิมครับเพราะว่า งานขุดของเจ้าฟ้าใสยังไม่มีครับก็จะมีแค่งานของพี่แมวพี่แมวตักใส่รถดำให้กับพี่โมพี่โมก็จะทอยดิน จากไอ้หลุมเสาเข็มขึ้นมานี่ขุดเสาเข็ม อันนี้ก็พี่พี่พี่ฟ้าใสก็จะคอยแซะ ร่องนิดๆหน่อยๆครับ ไม่มีอะไรทำกันครับนี่ เห็นไหม พี่โมก็จอดอยู่งั้นแหละครับตั้งแต่เช้าแล้ว นู่นนะเห็นคนอยู่ในรถนะนอนสบายเลย พี่ฟ้าใสก็ เนอะ อยู่อย่างนี้แหละทั้งวัน สี่วันแล้วน้ำมันยังไม่ได้เติมเลย อันนี้ก็พี่แมว พี่แมวก็เคลียร์ทางเล่นไม่มีอะไรทำเนาะ นี่เจ้าอินซีของเสียวุฒิ เพิ่งเติมน้ำมันเต็มถังกันเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับเติมแล้วก็จอดปั่นแอร์นอนก่อน เออหน้างานแบบนี้ขอสัก สองสามปีไปเนาะ จะได้แบบอืม สุดจัด หน้างานแบบนี้ รอไปกินข้าวเที่ยงอย่างเดียวเลย มีอะไรทำกัน คนงานก็ไม่รู้หายหัวไปไหนหมด นู่น โอ้ ไม่มีคนคุมงงคุมงานคุมงานเลย ขึ้นไปแล้วพี่แมวขึ้นไป ยืนรอแล้ว พี่แมวขึ้นไปยืนรอแล้ว แต่ว่าขึ้นไปยืนรอได้อย่างเดียวครับตักใส่ก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่เท ตอนนี้ที่เทเต็มเดี๋ยวเขากำลังเคลียร์ให้ น่าจะนู่นแหละ บายเย็นๆนู่นแหละครับ อืม เนาะ เดี๋ยวฟ้าใสน้อยใจตัวเองไม่ได้ทำงานน้อยใจ ผมว่าอยากทำงานไม่ได้ทำงานกับเขาเลย นี่เนาะ บ่นหลายวันแล้ว ไม่ได้ทำงาน ดูพี่โม่โม่ยืยื่นแขนอยู่เงี้ยทั้งวันแล้ว ไม่ได้ทำอะไรวันนี้ ก็ ปัดแอร์นอนไปก่อน โอ้พี่โม่รู้ไหมนะเขาไม่ให้วิ่งนะ เข้ามากลับรถข้างในเลยแหละ มอยาก